สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Eve My Tube นะคะ วันนี้พี่อีฟและน้อง
เคค่ะ
จะมารีวิว
จระเข้กับนิ้ว
เดี๋ยวเรามาดูหน้ากล่องกันนะคะ จะเป็นนี่นะคะ Crocodile dantidt นะคะ เป็นเจ้าตัวจระเข้จอมโหดที่พุดพัดพุดพัดที่พุดพัดพุดพัด อยากจะงับนิ้วของน้องเค้กนะคะ
โอ้โหนิ้วหนูไม่น่ากินหรอก
ก็แบบหน้ากล่องจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ด้านในก็จะมีเจ้าจระเข้นะคะ อันนี้หันตูดให้พี่อีฟอยู่ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยค่ะ น้องเค้กเปิดเลย
นี่
แป๊
จระเข้สายโหด
นี่จระเข้เจ้าถิ่นมาแล้วค่ะ
อ้าวทำไมหัวหัวใหญ่ตัวเล็กกระจิ๋วริ้วเอง ดูสิ
ไม่ค่อยได้กิน
ผอม
นี่เราก็จะง้างปากเจ้าจระเข้ขึ้นมานะคะ แล้วก็จะทำยังไงน้องเค้ก
ใช้นิ้วค่ะกดเข้าไปที่ฟัน
แต่ถ้าใครโชคดีก็จะเจอจระเข้
งับนิ้ว
โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ใครเริ่มก่อนดีตอนนี้ฉุดน้องเค้กกลัวเหรอ ได้เดี๋ยวพี่มีอุปกรณ์เสริมให้
ได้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 เป่ายิง
อุปกรณ์ยิงฉุบก่อน ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
เป่ายิงชุบ
แพ้อีกแล้ว หาไม่ได้นะคะ ตอนนี้มันดึกแล้วนะคะ ก็ใช้สกอตเทปไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยนะคะ น้องเค้กก็เตรียมอุปกรณ์แล้วคือ
สกอตเทปใสอยู่ไหน
พันนิ้วไว้
อยู่นี่
กลัวเจ็บ แล้วพี่อีฟก็เตรียมอุปกรณ์แล้วนะคะ นิ้วชี้นะคะ โอเค พี่จะเอาเป่าก่อน
ขอให้โชคดี
โอเค เริ่มกันเลย เฮ้ย กลัว นี่เราต้องเด้งเราต้องเด้งโอ้ฉันกลัวเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ทำไมโชคดีอย่างนี้อ่ะ
คาถาหนูได้ผล
เดี๋ยวเรามาเล่นกันใหม่นะ อ่ะ คนแพ้ก็ต้องเริ่มก่อนนะคะ พี่อีฟนะคะ เจ้าจระเข้อย่าเรื่องเยอะ อย่าเรื่องเยอะ กัดน้องเค้กอย่ากัดพี่อีฟ โอเค
กัดที่อีฟอยากกัดตะเค้ก
โอเค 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 บอกโอเค กลัว เฮ้ย นี่ นี่
ไม่ลง
คือมันลุ้นน่ะ กลัวมันงับอ่ะ
จะมางับในฟันไหน
เราจะไปรู้ไหมล่ะ เค้กก็กดทุกตัว เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย อุ้ย
เหลือกี่ซี่อ่ะ
ถ้าเหลือ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเหลือห้าซี้
โอ ไม่ห้าสี่ไก่ก็ห้าสี่นี้แหละ
่ ไม่กล้าเอาซี่เดิมอ่ะ กลัวมันจะกินอ่ะ เฮ้ย
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ย
กลัว
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยเจ็บเอ้ยไม่เจ็บ
ทำไมไม่เจ็บ
เพราะว่ามันโดนตรงเล็บ ฟันคมอ่ะ
ตอนนี้เสมอกันที่หนึ่งต่อ
หนึ่งทำไมหนูโชคร้ายอะคาถาไม่ได้ผล
โอเค น้องเค้กต้องเป็นฝ่ายเริ่มก่อน
อุ้ย อุ้ยลงอีก อุ้ย
ลงยังอ่ะ
ลงแล้ว อุดหูตั้งสมาธิ
เฮ้ย
ไปไหน อุ้ย ลงไม่โดน
ตาย มือไม่โดนเหรอ ง้างเจ้าปากจระเข้สายโหดขึ้นมานะคะ ซึ่งเป็นจระเข้ที่พี่อีฟและน้อง
เค้ก
กลัวไหมไม่ทำอะไรคะน้องเค้ก
เป่าคาถา
น้องเค้กต้องเริ่มก่อนน้องเค้กแพ้ เค้กอย่างเร็วอ่ะ
ชอบ
เฮ้ยเฮ้ย
หนูอุดหูก่อน
เฮ้ย
อุ้ยหนูอุดหู
เฮ้ย น่า
อุ้ยเฮ้ยโชคร้ายอ่ะดูฟันก่อน
โอ้ย
เฮ้ยหนูโชคร้าย
น้องเค้ก แพ้อีกแล้ว
อะไรอีกครั้งหนึ่งเอง
ขออีกครั้งได้ไหมสนุกดี ง้างใหม่
หนูต้องโดนอีกแน่เลย
อ่ะ เริ่มกันที่น้องเค้ก เค้กก่อน น้องเค้กแพ้ น้องเค้กมองอะไรคะ
มองฟันเจาะจงเข้าไป อุ้ยลงที่สองฟัน
อ้าวสองซี่
นี่หนูก็พี่ลิพี่อีฟเล่นสองครั้ง
น้องเค้กลงสองซีกเลยอ่ะ ตายละ เฮ้ยไม่เอาอ่ะ เฮ้ยน่ะหนึ่งซีกแล้ว เฮ้ย ไม่ไม่เดี๋ยวก่อน น้องเค้กต้องสองซีกเหมือนกัน
ไม่หนูหนึ่งซี่
อ่าเค้กเดียว ซีกเดียว โอ้โห เค้ก เฮ้ย เอาไงดีอ่ะ เฮ้ย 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 ไม่ ไม่ลง ไม่ลง ไม่ลง
เนี่ยมันจะต้องมาอยู่ตรงโคนเนี่ย เออเป็นอย่างเงี้ยให้เราใช้ไม่ทัน
ลงไปยังยัง
ลงแล้ว แพ้
แพ้แต่ไม่โดนโดนงับอ่ะ ตอนนี้แต้มของเราก็เป็น
สองต่อสอง
สองสอง ก็ต้องมี final นะ คือครั้งสุดท้าย
อีกหนึ่งครั้ง
พี่มั่นใจว่าพี่ต้องชนะแน่นอน เพราะพี่ดวงดี
หนูมั่นใจค่ะ
ว่าต้องแพ้
ว่าต้องชนะสิคะ
อ่ะ โอเค น้องเค้กก็เริ่มก่อน เฮ้ย พี่อีฟเริ่มก่อนดิ พี่อีฟแพ้ อุ้ย
หัวใหญ่
เค้กรุนแรงอ่ะ ลงไปยัง
ลงแล้ว
เค้กกดแบบ ฟันแทบหัก
หนูก็ต้องรีบ นี่ ลงแล้วหนึ่งซี่ อุ้ย
อ่า กี่ซี่กับเค้ก
หนึ่งซี่
ไม่
พี่แพ้หนูชนะเห็นไหมหนูดวงดี
อ่ะ ให้ดีมาเกาะหนึ่งที
นี่
โอ้โห วันนี้ก็จบกันไปแล้วกับการเล่นเกม
จระเข้งับนิ้ว
วันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิป
หน้าอย่าลืมกด subscribe ตรงนี้นะคะ
แล้วก็อย่าลืมกดถูกใจหรือกดแชร์นะคะ ถ้าน้องๆชอบวิดีโอนี้นะคะ วันนี้พี่อีฟกับน้องเค้กก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย อ่ะเค้กเล่น
ไม่
ทำไมอ่ะ ทีนึงทีนึง
กลัว กลัว
ทีเดียว ทีเดียวพอ ทีเดียว
ขอถอดแล้วอุปกรณ์เสริม
ไม่ต้องถอดหรอก กดไปเลย
อืมถ้ามันงับหนูอ่ะ
อ่า อ่าไม่งับ ไม่งับ
อุ้ย
อุ้ย
เนี่ยอืออือเนี่ยงับหนูอีกแล้วอ่ะ
ดู ดวงดีว่ะ